ความเป็นไทยเนี่ยไม่ต้องไปกังวลมันมาก เพราะเราเป็นคนไทย
ครับ ครับ
ยังไงก็ออกมาไทยอยู่แล้ว มันกลายเป็นเทรนด์อะ
ครับ
ตอนนี้เทรนด์ไทยกำลังมาแรง ก็หาแรงบันดาลใจเพื่อให้คนเหยียบ ให้คนเอาไปใช้เยอะๆ คิดเหมือนกันคือ คือต้องได้ประโยชน์ คนอื่นได้ประโยชน์ เราได้ประโยชน์ ประเทศชาติได้ประโยชน์
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับไทยเท่รายการที่นำเสนอคนไทยที่ทำอะไรเท่ๆนะครับแขกรับเชิญไทยเท่สัปดาห์นี้เป็นกราฟิกดีไซเนอร์ศิลปินและอาจารย์มหาวิทยาลัยผู้มีความเชี่ยวชาญในการนำเอกลักษณ์ไทยมาใช้ในงานศิลปะและการออกแบบผลงานล่าสุดของเขาคือการค้นคว้าวิจัยเฉดสีไทยภายใต้ชื่อแบรนด์ไทโทนเฉดสีแบบไทยๆที่ทรงคุณค่าและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งไทยเท่สัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชีวิตและความคิดของเขากันครับไพโรจน์พิทยเมธีสวัสดีครับอาจารย์ตึง
ครับ ดีครับ
อาจารย์เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มแรงบันดาลไทยช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยสิครับ
ครับ ก็จริงๆถูกเชิญจากอาจารย์อาวินที่คณะมหาศิลป์นะครับ แล้วก็โดยที่ว่าจะอยากให้ไปแสดง ตอนนั้นผมถ่ายรูปเกี่ยวไทยเยอะ แล้วก็สอนเรื่องเกี่ยวไทย แล้วก็เลยมีการชวน แล้วก็ชวนพี่โรจน์ด้วยนะครับกลุ่ม
คุณไพโรจน์สยามรวย
อ่า ไพโรจน์สยามรวย
ฮะ
ก็เพราะแรงบันดาลไทยตอนแรกก็คือตั้งมาโดยที่ชื่อนิทรรศการแรงบันดาลไทย ในงานก็จะมีงานกราฟิก แล้วก็เอาเรื่องสีไทย คือผมก่อนหน้านั้นผมจะมีการวิจัยโดยที่ว่าหาองค์ประกอบว่ากราฟิกไทยมันประกอบด้วยอะไร มันก็จะเป็นเรื่องสี
ฮะ
เรื่องตัวอักษร แล้วก็เรื่องภาพใช่ไหมครับ
ครับ สังเกตคือทั้ง สามสี่ ท่านที่ร่วมก่อตั้งกลุ่มมาด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เป็นคนที่ให้ความสนใจในเรื่องการออกแบบและก็ศิลปะไทยมากๆมีจุดร่วมระหว่างกันในจำนวนผู้ก่อตั้งไหมครับว่ามุมมองความคิดเกี่ยวกับศิลปะและการออกแบบแบบไทยๆเนี่ยเป็นยังไง
ครับ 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 ก็จริงๆเริ่มจากสองคน
ฮะ
ผม ผมก็ทำวิจัยก่อนหน้านั้นเป็นปริญญาโท ก็คือวิเคราะห์องค์ประกอบการออกแบบกราฟิกให้มีเอกลักษณ์ไทย
ครับ
แล้วก็พี่โรจน์ก็ทำงานที่เป็นไทยย้อนยุคอยู่ทำเสื้อผ้า
ฮะ
ทำ ทำของอะไรเงี้ยนะครับ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มก็คืออาจารย์อาวินอินทรังสี ก็สอนอยู่ในคณะมหาศิลป์ ท่านก็จะเป็นกรรมการอยู่ใน เอ่อ Designer of the Year ส่วนอาจารย์พจน์ ก็อีกอีกท่านหนึ่งเลยแบ่งให้ท่านดูในส่วนที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าความเป็นไทยในวิถีชีวิตอะไรเงี้ยครับสี่คนก็เลยบุคลิกจะต่างกัน
ครับ ครับผม
ครับ ครับ
ผมทราบว่ามีความคิดหนึ่งที่เป็นความคิดร่วมของทั้งสี่ท่านก็คือความคิดที่ว่า
ครับ
ไทยทำไมต้องเชยใช่ไหมครับไทยก็เท่ได้ใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่จริงๆแล้วผมไม่ได้เรียนศิลปะไทย
อ่าฮะ
แต่ผมก็สนใจใน element ของความเป็นไทยโดยที่ว่าคือเรามีคำถามอยู่นานมากแล้วในส่วนตัวของผมนะถ้าถามผมผมก็ เหมือนกับว่าเราเคยทำเรื่องที่เกี่ยวกับไทยเนี่ยแต่เราก็ทำน้อยมากแล้วก็เลยพยายามจะหาว่าเอ๊ะในความร่วมสมัยหรือเวลาเราไปญี่ปุ่นหรือว่าเราเห็นกราฟิกญี่ปุ่นทำไมมันญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วสไตล์ไทยมันคืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อืม
มันเป็นคำถามเราเราก็เลยพอได้โอกาสไปเรียนเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันองค์ประกอบมันมีอะไรบ้าง
ครับ
นะก็เลยไปค้นคว้าปรากฏว่าได้ได้องค์ประกอบได้องค์ความรู้มาพอเวลาสอนลูกศิษย์สิ่งที่เน้นที่สุดก็คือ เฮ้ยมันต้องไม่เชยอ่ะคือให้มีการทดลองอ่ะแต่สรุปมาถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ
ครับ
ถ้าบอกว่าจะให้เท่เนี่ยไทยเท่เนี่ยคือมันต้องมีเปอร์เซ็นต์ของความเป็นไทยอยู่อยู่ไม่เยอะมาก
ครับ
เช่นสมมุติว่าถ้าเกิดว่าไปเอาลายไทยมาเลยแล้วก็มาออกแบบเลยเนี่ยโอ้โหโอกาสเสี่ยงสูงเพราะว่าความเป็นไทยมันมีความสมบูรณ์ไปแล้วแล้วพอไปหยิบมาปุ๊บคนจะ remind กลับไปสู่สู่ tradition มากไปนิดนึง
อืม
เอ่อส่วนผสมที่ผมเวลาบอกลูกลูกศิษย์เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยเอามาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วอะไรเงี้ยอย่าเอามาเยอะเอามาแต่อย่าให้รู้อ่ะ
ฮะ อาจารย์ตึงเอ่อ เรียนมาทางด้าน painting จิตรกรรมโดยโดยตรงเลยใช่ไหมฮะตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอก
ใช่ครับ ใช่คือผมเรียนจบมาศิลป์
นะฮะ
ประยุกต์ศิลป์
ครับ
ก็เป็นทาง fine art
อืม
แต่ก็สนใจด้านด้านนิเทศศิลป์ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ครับ
พอจบมาปุ๊บ ไปทำงานนิเทศศิลป์
ฮะ
ทำงานทำงานโฆษณาเป็น art di อยู่สองปีแล้วก็สองปีปุ๊บเปิดออฟฟิศเปิดมาประมาณยี่สิบปี
ฮะ ฮะ
คือมันมันอิ่มตัวแล้วเนาะก็เลยกลับไปเรียนที่คณะมศิลป์อีกทีหนึ่งแต่ไปเรียนนิเทศศิลป์
ครับ ฮะฮะ
จบโทคือนิเทศศิลป์
อ่าฮะ
ครับ
สีไทยมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากสีของสากลยังไงครับ
ก็ข้อแตกต่างของสีไทย
ฮะ
นะครับก็คือหนึ่งคือเรื่องของวัสดุที่เราปรุงเอง
ครับ
โดยที่หาวิธีการปรุงว่ามันมาจากวัสดุอะไรปรากฏว่าวัสดุคือเป็นวัสดุที่เป็นธรรมชาติหมดเลย
ฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินนะเป็นดินเป็นใบไม้เช่นจากครามจากใบเขียวใบแคอะไรเงี้ยนะ
ดิน ฮะ ครับ
สองคือเรื่องของความเชื่อที่เรามีความเชื่อที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเช่นเอ่อเราบอกว่าบรรยากาศที่ถ้าเกิดเข้าไปในโบสถ์แล้วเราเห็นสีแดงเยอะๆเนี่ยอันนั้นคือบรรยากาศของสวรรค์
ฮะ ครับ
นะ เอ่อพอเข้าไปปุ๊บมีสีแดงโดยรอบของทั้งหมดเนี่ยก็แสดงว่าพระพุทธองค์พระประธานนั่งอยู่ในบรรยากาศของสวรรค์
ฮะ อืม
แสดงว่าเรากำลังเข้าโบสถ์เข้าไปสู่
อ๋อ
โลกโลกอีกโลกหนึ่ง
ฮะ ครับ
คือทัศนคติแบบไทยต่อไปก็คือเรื่องของเฉดสี
เฉดสีฮะ
นะ คือผมใช้ใช้การเทียบเฉดสีตอนแรกก็คือใช้เทียบจากงานจิตรกรรมเลย
ฮะ
โดยที่เราเอาไปทาบกับในงานจิตรกรรมไทยนะครับก็พอพอกดค่ามาแล้วเดี๋ยวนะตัวตัวมันหน้าตาอย่างนี้นะครับก็เอาไปเทียบปุ๊บ ยิงออกมา มันก็จะได้ค่ารหัสของตัว Pantone ขึ้นมาแล้วในนี้มันก็จะกล่าวไว้ว่าโอเคอันนี้คือ Pantone number ที่ เจ็ดหกศูนย์สอง ยู แล้วก็มีว่าอยู่ที่หน้าเท่าไหร่สมมติอันนี้ก็คืออยู่นี่ที่ ยู สามสิบหก โลที่สามอย่างเงี้ยนะครับก็จะเราก็จะเห็นเลยว่านี่คือสีของมันคือตามนี้ตรงกัน อันนี้คือเปอร์เซ็นต์สีที่มันเป็นของมันโดยตรงอย่างเงี้ยครับก็คือเฉดเฉดสีประมาณอย่างนี้
ครับ ครับฮะฮะ
แล้วก็ไปให้ลูกศิษย์เวลาสอนก็ให้เปอร์เซ็นต์สีลูกศิษย์เอาไปออกแบบอย่างอื่น
ครับ คือเรื่องเฉดสีเนี่ยสากลเขาก็มีเอ่อชื่อเรียก
ครับ ใช่
เฉดสีแต่ละสีของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเช่น
สีน้ำเงิน อันนี้คือ indigo นะครับของเราก็จะจะเป็นน้ำเงินเข้ม
อินดิโก้อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้ก็คือจะเป็นอุลตรามารีน
ครับ
นะอันนี้ก็จะเป็นผงอุลตรามารีนก็คือทำจากหินชื่อลาปิสลาซูลี
ฮะ
นะครับแต่ถ้าคามของเราทำจากใบคามทำจากต้นคาม
ฮะ ครับ
เอออย่างเงี้ยเป็นต้นพอพอของเราน้ำเงินเข้มแล้ว ชาติก็ก็ไม่ใช่แบบแดงแป๊ดนะฮะ
ฮะ
เหลืองก็เราก็ไม่ได้เหลืองแบบเลมอน
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ย สีมันถูกเบรก drop ลงหรือทำมาจากธรรมชาติ
ฮะ
มันก็เลยจะไม่มีความสด มันกลายเป็นเทรนด์อะ ตอนนี้เทรนด์ไทยกำลังมาแรง มันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่ไทยคลั่งไทย
ทราบว่าในเรื่องของชื่อของสี
ครับ ใช่
สีไทยเราก็มีความน่าสนใจมากๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็เป็นหัวข้อที่สี่เลยว่าจุดเด่นก็คือเรื่องของชื่อสีที่
ฮะ
มีอยู่ประมาณสักสองร้อยยี่สิบสี
โอ้โห
อ่าครับเอ่อมันจะแยกออกไปเป็นอย่างนี้ตัวชื่อนะครับหนึ่งคือชื่อจากวัตถุดิบของมันเช่นครามเช่นลงเช่นชาติเช่นใบแคหรืออะไรเงี้ยนะอันที่สองก็คือจะใช้จากชื่อจาก
ฮะ ครับ
เอ่อไปเทียบสีเช่นม่วงดอกตะแบก
ฮะ
อยากจะเห็นว่ามันม่วงยังไง
ฮะ
ก็คือไปเอาดอกตะแบกมาแล้วก็ผสมสีเอา
หรือ เขียวมะกอก
เขียวเขียวมะกอกหรือเขียวไพรเขาเรียกอ่าไปดูจากผลมะกอกหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเขียวไข่คุดอย่างเงี้ยอ่าไปดู
ใช่ไหมฮะ เขียวไพล ครับ เขียวไข่ครุฑ
คุดมันเป็นสัตว์หิมพานต์นี่มันก็
อ๋อครุฑอ๋อโอเค
เออแล้วเราเราก็ยังไม่ยังไม่เจอตัวจริงมันนะแต่นี่บอกว่าเขียวไข่คุด
ฮะ เขียวไข่ครุฑ
โอ้โห
อ่าฮะ
มันจะไปดูที่ไหน
อ่าฮะ <laughs> ควายเผือกก็มีเอามาตั้งเป็นสีใช่ไหม
เออ <laughs> อะไรเงี้ย อ้าวควายเผือกก็มี
ฮะ
ก็คือสีออกเป็นครีมเอ่อส้มๆนิดนึง นะครับเป็นเป็นขาวอ่าเป็นสีขาว
สีควายเผือก ฮะ สีฟ้าแลบ
อ้าวสีฟ้าแลบสี
สีฟ้าแลบมันจะเป็นสีอะไรได้ฮะเนี่ย
น่าจะเป็นสีอะไร มันจะเป็นสีขาวผสมชมพูครับ มีสีก้ามปูกับมีสีก้ามปูหลุด
ก้ามปูหลุดอ่า
อ่าสีก้ามปูหลุดก็คือสีก้ามปูก็จะเป็นปูตาเออปูเป็นก็คือสีออกเขียวเข้มใช่ไหมฮะปูเป็น
อ่า ครับ
ถ้าสีก้ามปูหลุดคือสีสีปูต้ม
อ๋อ
ก็เป็นสีส้ม
ฮะฮะ
ครับเนี่ยแหละ
ที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครรวบรวมหรือว่าแบ่งกลุ่ม
ครับ
หรือแม้กระทั่งจัดประเภทของสีไทยเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่อาจารย์ตึงทำใช่ไหมครับ
ครับ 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 ครับเอ่อมันจะมันจะมีเหมือนกันนะแต่มันแยกจะแยกออกไปเป็นแต่แต่ละส่วนเช่น
ฮะ
ชื่อสีไทยในวรรณกรรมก็จะมีคนมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งของจุฬาเป็นคนทำสมมุติว่าไปเรื่องของชื่อแต่ไม่มีว่าทำจากอะไรหรือว่าเฉดสีจริงๆเป็นยังไงผมก็ทำให้ครบทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็รวบรวมมามาทีเดียวอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ฮะ ครับ ในที่สุดก็ถูกบัญญัติขึ้นมาเป็นไทยโทน
ใช่ครับเป็นไทยโทนผมก็รับผิดชอบว่าเออเนี่ยนี่คือการวิจัย
ใช่ไหมฮะ
เป็นสไตล์ของไทยโทน
ฮะ
นะครับเฉดสีประประมาณนี้มีค่า ซี เอ็ม วาย เค เท่าไหร่มีค่าแพนโทนเท่าไหร่อันนี้คือเป็นเป็นแบรนด์ไทยโทนเป็นแบรนด์ถ้าเกิดว่ามีการเผยแพร่ไปแล้วก็คือสีไทยก็เป็นของประเทศชาติทุกคนก็เอาไปใช้จะในระบบธุรกิจจะเอาไปใช้เป็นอัตลักษณ์เป็นโลโก้อะไรเงี้ยก็เอาไปใช้ได้เลย
ฮะ ครับ ฮะ น่าจะใช้เวลารวบรวมวิจัยผลงานชิ้นนี้นานทีเดียวนะฮะ
ครับก็ทั้งหมด
ครับ
ก็น่าจะประมาณห้าปีครับใช่ก็ก็อยู่ก็ทำมาต่อเนื่องยาวนานแล้วก็
ห้าปีนะฮะ
รวบรวมกลายเป็นอะไรนะผู้สะสมวัตถุดิบวัสดุบางอย่างไปซื้อในร้านขายยา นะครับ
ร้านขายยา
ใช่ร้านขายยาเอาผมไปต่างจังหวัดผมก็เข้าร้านขายยาขายยาโบราณนะครับ
ฮะ ฮะ
บอกว่าถามว่ามีชาติขายไหมเอ้ยปรากฏว่ามีแล้วเขาก็เนี่ยไอ้ก้อนนี้คือผมได้มาจากร้านขายยา อย่างเงี้ยนะครับ
คือเขาใช้ทำยาเป็นส่วนผสมของยาไทย
ใช่เขาอ่าใช่ของยาไทยแล้วก็รักษาเกี่ยวกับกระดูก
นะฮะ แล้วนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งที่อาจารย์ทำให้มหาวิทยาลัยศิลปากรในฐานะศิษย์เก่า
ครับ ศิลปากรใช่ครับ ใช่ครับเอ่อเนื่องจากว่ามีการปรับอัตลักษณ์องค์กรนะครับใหม่แล้วก็มีเชิญดีไซเนอร์สองคน
ฮะ อืม
ก็คือมีพี่โรจน์สยามรวยแล้วก็มีผมไพโรจน์พิริยะเมธีเข้าไปพี่โรจน์ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้น
ครับ
เดี๋ยวแกจะทำฟอนต์ศิลปากร
ฮะ
นะครับผมก็เลยตอนนั้นก็คิดแค่เล่นๆว่าอยากจะเปลี่ยนสีอัตลักษณ์ ของมหาวิทยาลัยใหม่เช่นจากที่เป็นสีเขียวเวริเดียน
อืม
ก็เลยเอ่อมันน่าจะเรียกชื่อเป็นสีไทยเช่นเป็นเขียวตังแชร์อะไรเงี้ยนะครับเป็นโอกาสดีเลยที่เราจะเป็นต้นแบบ
ฮะ ฮะ ฮะ
ในการกำหนดอัตลักษณ์สีของมหาลัยแล้วก็ทุกคณะวิชาเป็นชื่อเรียกสีไทยก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่หมดเช่นเขียวตังแชร์ก็คือเวอริเดียนตังแชร์ของคณะจิตรกรรมเป็นสีเหลืองหรดาล
ฮะ
นะครับพอพอกำหนดไปแล้วตอนนั้นอีกสักเดือนหนึ่งจะต้องมีการรับปริญญาชุดคุยของเราแถบชุดคุยเนี่ยเป็นสีเป็นเป็นสีเก่าอยู่แล้วก็เป็นเป็นสักหลาด
ฮะ
เราก็เลยบอกว่าโอ้ยคือถ้าไปเลือกสักหลาดใหม่เนี่ยมันคงจะมันมีข้อจำกัด
อืม อืม
นะครับก็เลยขอเปลี่ยนคลิปชุดคุยใหม่
ฮะ
ให้เป็นผ้าไหม ปีนั้นเป็นชุดคุยใหม่ที่ครั้งแรกที่คุยคลิปสีเป็นผ้าไหม
ฮะ
นะครับสวยงามอะไรเงี้ย
และก็เป็นสีที่ออกแบบโดยอาจารย์
อ่า ใช่ใช่ใช่ที่ถูกกำหนดแล้วก็โอ้สนุกสนาน
ฮะ ครับผมฮะ
ครับ ครับ
ในอีกด้านหนึ่งอาจารย์ตึงเป็นจิตรกรฝีมือดีเลยแล้วก็ภาพที่เราเห็นข้างหลังนี้ก็คือ
ครับ ครับ ครับ
ผมทราบว่านี่เป็นเพียงแค่ผลงานสเก็ตใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ซึ่งก็นับว่าใหญ่แล้วนะอ่าฮะ
ใช่ครับครับนี่คือแค่งานสเก็ตเมตรคูณเมตรจริงๆมันต้องเป็นสี่คูณสี่เมตร
อ่า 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 โอ้โห
นะครับเพื่อที่จะห้อมล้อมคนดูเพื่อที่จะ
อ่า
Impact ด้วยสี
ครับผม
อ่าครับแล้วสุดก็จะมีเอางานหนึ่งไปขยายเป็นดินแดง
อ่า
นะครับก็ ประมาณสี่คูณสี่เมตร
ครับ
ข้างบนเป็นวงกลมแล้วก็มีสีทองด้วยผมก็จะให้ความบอกว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นสวรรค์ข้างล่างผมก็ไปเอาเอาดินแดงมาถมข้างล่างเป็นวงกลมสี่คูณสี่เมตรเหมือนกัน
อืม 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 อืม
นะครับและตรงกลางก็จะเป็นเป็นแอ่งน้ำที่เป็นสีดินแดงที่ผมผสมเองแล้วก็ใช้ไข่ขาว
ครับ
ผสมนะครับ งานแสดงไปได้ครึ่งเดือนเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าอาจารย์คะช่วยมาจัดการงานอาจารย์ด้วยครับเพราะว่ามันเหม็นหึงไปหมด
อืม
<laughs> เพราะปรากฏว่าไข่ไข่มันเน่าฮะแล้วมันมันก็กลายเป็นน้ำคำไปแบบดำอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ทุกวันนี้งานหลักของอาจารย์ตึงถ้าแบ่งแยกเป็นคร่าวๆก็คือเป็นอาจารย์สอน
ครับ ครับ ครับ
ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับครับเป็นอาจารย์พิเศษ
อ่า เป็นอาจารย์พิเศษเป็นจิตรกร
ครับ ครับ ครับเป็นจิตรกรเป็นเป็นเขาเรียกว่ารับบรรยายให้กับทั่วประเทศแต่ส่วนใหญ่
ฮะ
topic ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับไทยเพราะว่าวิชาที่ผมสอนก็คือ
ฮะ
ศิลปะไทยเพื่องานออกแบบ
ครับ
ประมาณนั้น บางคนก็นึกว่าผมเป็นช่างภาพ
ฮะเพราะว่าถ่ายภาพเยอะด้วย
เพราะผม โอ้โอ้ผมถ่ายภาพเยอะมากแต่จริงๆแล้วก็ถ้าถ้าดูในภาพถ่ายผมผมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไทยนั่นแหละ
อ่าฮะ ครับ
นะครับเพราะว่าผมลงทุนเพื่อที่จะอยากจะเก็บสมบัติชาติไว้อะเพราะว่าพอดูดูจากไอ้ที่เวลาเราไปวัดต่างๆมันก็เริ่มเสื่อมไปแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็จะมีผุก่อนมีอะไรเงี้ย
ฮะ
ครับ
จากการที่คลุกคลีกับนักศึกษาหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
อยากถามอาจารย์ว่าพวกเขามีความรู้มีความเข้าใจหรือมีความมีการเห็นความสำคัญของศิลปะ
อืม อืม
ลวดลายหรือว่าสีไทยหรือการออกแบบแบบไทยๆ
อืม อืม
ยังไงบ้างฮะ
อืม ครับเท่าที่ไปสอนเนี่ยมันเหมือนว่า topic ไทยเนี่ย มันจะเป็นยาขมสำหรับนักศึกษา
อืม
ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าบังเอิญว่าผมพอผมไปสอนปุ๊บแล้วอาจารย์ที่รู้จักกันก็บอกว่าอ้าวไปสอนอีกวิชาหนึ่งด้วยนะครับผมว่าผมสอนศิลปะไทยเพื่อการออกแบบนะครับ ก็ให้ผมสั่งการบ้านที่เป็นไทย
อ่า
อ่า ลูกศิษย์รุ่นเดียวกันแต่มีการบ้านที่เป็นไทยหลายวิชาอย่างเงี้ยนะครับก็จะบ่นไปบ่นให้อาจารย์คนอื่นฟังบอกว่าโอ้โหอาจารย์ตึงมาอีกแล้วไทยอะไรเงี้ยนะเป็นเป็นอาจจะเป็นความไม่รู้เหมือนกันเป็นยาขมผมคิดว่าเป็นยาขม
อาจารย์ตึงมาปุ๊บนี่ความเป็นไทยภาพเป็นไทยนี่ติดมาด้วยเลยใช่ไหมฮะ
เออน่าจะน่าจะอย่างนั้นเงี้ย
อ่า กำลังจะถามว่า
อืม
คนรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยเขายังรู้สึกว่าไทยเชยหรือเปล่า
ครับ ไทยเชยหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะปีนี้ปีนี้นะ
ฮะ
ดีขึ้นนะ
ฮะ
เนื่องจากว่ายังมีวัยรุ่นแบบว่าเริ่มใส่ชุดไทยเดินห้างใช่ไหมโอ้โหผมดีใจมากเพราะว่าผมเคยพูดนานแล้วตั้งแต่ห้าปีที่แล้วบอกว่ามันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่ไทยข้างไทยสีไทยเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมันจะดังนะหรือว่าใครให้ความสนใจนะแต่ล่าสุดปรากฏว่าอย่างอย่างพวกไทยกราฟิกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยผมก็จะมีมีหน้าเพจหลายหลายหน้านะคนกดไลค์ก็ประมาณ
อืม
ห้าหกพัน คนก็ก็โอเคแล้วแต่ปรากฏว่าเปิดหน้าเพจไทยโทนขึ้นมาตอนนี้จะ
อืม
หมื่นหกพัน คนอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ใช่อ่าฮะ
นะคือคือกระแสหรือว่าถามมาทุกวันอะไรเงี้ยผมว่ามันกลายเป็นเทรนด์อะ
ครับ
ตอนนี้เทรนด์ไทยกำลังมาแรง
แรงบันดาลไทยอะไรที่เราสามารถหยิบจับมาเป็นแรงบันดาลใจได้บ้างครับ
ครับ
ฮะ
ครับ จริงๆถ้าบอกว่าศิลปะไทยหรืออะไรที่เป็นไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างนะ
ฮะ
ครับ ผมเลยมี บัญญัติออกมา เพราะว่ามันจะได้เขาเรียกอะไร เด็กสมัยนี้ชอบชอบสูตรสำเร็จเนาะ
ฮะ
เออคือถ้าถ้าฟันธงไปไปสักหน่อยหนึ่งหรือว่ากำหนดไปสักนิดหนึ่งว่าอ่ะโอเค อันนี้คือแนวแนวทางที่ผมที่ผมกำหนด ผมก็จะบอกว่า ห้าสิบ ศิลปะไทยที่ควรดูก่อนออกแบบนะครับหรือว่า
ฮะ
ห้าสิบ ไทย Identity ก็คือเหมือนกับว่าสัญลักษณ์ที่เป็นไทยมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
เวลาพอโปรเจกต์ของนักศึกษาที่ทำเรื่องเกี่ยวกับไทย
ฮะ
แล้วก็จะมีคำถามหลายอันว่าจะเป็นไทยยังไง
อืม
หรือว่าไทยคืออะไร หรือว่าไป select จากอันไหน พออาจารย์ฟัง โอ้โห นี่มันไม่เห็นจะสุดยอดเลยนี่ อะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยตั้งตัวตาขึ้นมาเพื่อที่จะว่า อ้าว ก็อันนี้อาจารย์ตึงเขา นั่นมาแล้ว ก็อ้าว ก็เหมือนกับว่า อ้าว มาอ้างอิงผมได้ เพื่อที่จะให้เขาทำต่อได้เลย อะไรเงี้ย ไม่ต้องไปหาข้อมูล หน้าที่ของเราก็ในกลุ่มแรงบันดาลไทยก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็หาแรงบันดาลใจเพื่อให้คนเหยียบ ให้คนเอาไปใช้เยอะๆนะครับ หรือว่าแจกคลิป แจกฟอนต์ แจกสี
อืม
เพื่อที่จะเอาไปใช้เอาไปเลยอะไรเงี้ยเออ
อืม ถ้าถามตรงไปตรงมาว่า
ครับ
ทำไปเพื่ออะไรครับทั้งๆที่ก็ไม่ได้ผลตอบแทนที่เป็นเงินที่เป็นมูลค่าอะไรกลับมา
อืม อ๋อ ครับ เอ่อ มันต้องย้อนไปกับปรัชญาผมนะ อย่างเช่นผม ผมเปิดออฟฟิศมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีนี่มันไวมากเลยนะ ฟึบหายไป เกือบจะใกล้ตายแล้วเนี่ย เหลืออีก ยี่สิบ ปี นี่ สี่สิบ กว่า หกสิบ ปีตายอย่างเงี้ยนะ เอ๊ะ เราทำอะไรให้ประเทศชาติหรือยัง มันไม่มีอะไรที่มัน มัน มันเติมเต็มเราอะ หรือว่าทำประโยชน์อะไรหรือยัง การที่ให้แรงบันดาลใจคนอื่น แล้วก็พอข้ามมาเป็นบทบาทของผู้ให้ เช่นไปสอนไปอะไรเงี้ย ผมว่ามันสำคัญโดยที่ว่าพอถึงเวลาแล้วเรา เราหยุดเราพอแล้วเพื่อที่จะให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ย มันเป็นส่วนที่มันเป็นความสุขอะ มันเป็นส่วนเติมเต็มนะ เราคงจะนอนตายตาหลับอะไรเงี้ยนะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือปัญหาว่า เอ๊ะ ทำไมคนอื่นไม่คิดอย่างเราอะไรเงี้ยนะ แต่ แต่จะให้คนอื่นคิดอย่างเรา เราก็ต้องทำให้มัน ให้มันเต็มที่อ่ะหมายถึงให้ก็ให้เต็มที่ทำตัวอย่างก็ทำให้เต็มที่หาก็หาให้จริงจังอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็ คิดเหมือนกันคือคือต้องได้ประโยชน์เราได้ประโยชน์คนอื่นได้ประโยชน์ประเทศชาติได้ประโยชน์
ได้รับชมรายการไทยเท่สัปดาห์นี้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รับความคิดและก็แรงบันดาลใจดีๆจากแขกรับเชิญของเรานะครับ และกลับมาพบกับไทยเท่รายการที่นำเสนอคนไทยที่ทำอะไรเท่ๆได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
ชิงร้อยชิงล้านพร้อมแล้วที่ช่องหนึ่ง Workpoint กับชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าว ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งทางช่องหนึ่ง Workpoint เท่านั้น เริ่ม ห้า กรกฎาคมนี้
สวัสดีครับ แฟน ๆ ชาว Workpoint ทุกคนครับ ตอนนี้ Workpoint ของเรามีรายการย้อนหลังใน YouTube แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปกดติดตามที่ปุ่มนี้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีของเรานะครับ อ้าว แล้วเจอกันครับ